และที่วางอยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับเขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์ Bi-LED ซึ่งมาในเวอร์ชั่นของไฟหน้า และก็เวอร์ชั่นของไฟตัดหมอกทั้งสองเป็น Bi-LED ทั้งคู่ วันนี้นะครับเราจะพามาดูว่าโปรเจคเตอร์ Bi-LED ที่มันมีไฟต่ำไฟสูงในตัวเนี่ยมันต่างกับไฟหน้าเดิมยังไง เรื่องของ Bi-LED นะครับ Bi ก็คือมีต่ำสูงในตัวนั่นเอง สิ่งแรกที่แตกต่างครับทั้ง 2 ตัวตรงนี้นะฮะมีไฟต่ำและไฟสูงในตัว รวมถึงนะครับผมตัว body นะฮะนี่ตัววัสดุการประกอบก็แตกต่างจากของเดิมนะครับผมตัวนี้จะมาในการประกอบแบบมิดชิด ซึ่งจะทำให้ตัวเขาเนี่ยสามารถป้องกันน้ำและฝุ่นได้ในระดับ IP68 ส่วนหลายคนนะครับกังวลนะฮะเปิดไฟหน้านานๆ ใช้งานนานๆ จะเป็นอะไรไหมสำหรับไฟหน้านะครับผมตัวนี้เขามีระบบพัดลมระบายความร้อนความแรงสูงมาให้ทำให้ตัวไฟหน้าเนี่ยสามารถควบคุมอุณหภูมิอยู่ในระดับปกติได้ ไม่ต้องกังวลเลยว่าใช้ไปสักพักจะเกิดอาการไหม้นะหรืออาการความร้อนเกิน limit ไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของแสงที่ลงถนน ไฟเดิมเนี่ยนะฮะเมื่อใช้ไปสักพักเนี่ยอาจจะเกิดอาการฟุ้งกระจาย แสงไม่เกาะถนน สว่างแต่ไปแยงตาคนอื่น ซึ่ง 2 ตัวนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟตัดหมอกนะ สามารถใช้งานได้เพราะเขามี cut off ในตัว ให้คุณเนี่ยใช้งานแบบไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปรบกวนเพื่อนร่วมทางบนถนนได้เลยครับ ต่อมาครับเรื่องของสภาพอากาศประเทศไทย ฝนตกเดินทางลำบากไฟเดิมอาจจะเอาไม่อยู่นะครับการอัปเกรดเป็น Bi-LED สามารถช่วยให้การเดินทางของคุณนะสะดวกสบาย หรือการเดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงมรสุมในประเทศไทยนะครับผมการอัปเกรดไฟหน้าก่อนเดินทาง ใช้เวลาประมาณไม่นานครับ2-3 ชั่วโมงในการอัปเกรด แล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นนะฮะแต่เสร็จในวันแน่นอนครับสำหรับการอัปเกรดโปรเจคเตอร์นะอัปเกรดก่อนเดินทาง ผมว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆครับสินค้าของ GPNE ทุกชิ้นนะครับการรับประกันนะครับเริ่มต้นเลยนะ 3 ปี เราให้ยาวนานที่สุดในตลาดไฟหน้าแล้วครับไม่ต้องมากังวลระหว่างทางนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมบอกเลยว่าสินค้าของเรานะครับพร้อมอยู่เคียงข้างรถของคุณไปอย่างยาวนานครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาไฟหน้าความสว่างที่เหนือกว่า และเป็นระบบ Bi-LED นะ ทั้งไฟหน้าหรือไฟตัดหมอกนะครับ สามารถทักมาหาเราได้เลยนะครับที่ GPNE Thailand นะครับผมมีแอดมินพร้อมตอบ และมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะ ใครอยู่จังหวัดไหนเนี่ยทักมาบอกแอดมินเราก่อนแอดมินเราจะหาสาขาบริการติดตั้งนะ ให้ใกล้บ้านที่สุด สามารถทักหาเราได้เลยครับขอบคุณครับ